สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศที่ช่างเขากำลังต่อหลังบ้านให้ค่ะ ต่อหลังบ้านเพื่อทำห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำค่ะทุกคน ทุกวันนี้ฟ้าสางอยู่ ยังไม่มีห้องครัวนะคะ ห้องครัวอยู่ทำอยู่ในตัวบ้านค่ะ ยิ่งเวลาอากาศร้อนๆนะคะ ร้อนเตาแก๊ส ร้อนละอองไฟเนาะ อากาศร้อนมากค่ะ เพราะว่าเราเอาสังกะสีปิดประตูปิดหน้าต่างไว้นะคะ ตอนนี้พอมีทุนบ้างนิดหน่อยก็เลยทำห้องครัวนะคะ แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จหรอกจ้ะ หลังคาไม่ได้หรอกค่ะพี่ๆ เพราะว่าทุนเรามีแค่นี้ เรามีน้อยนะคะ ได้แค่เสา ได้แค่โครงหลังคาแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้ช่างกำลังจะเริ่มตั้งเสานะคะ ทำห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำหลังบ้านนะคะ ใช้เสาหกต้นค่ะเพื่อนๆ ใช้เสาหกต้นเองค่ะ ให้กำลังใจกันไปเนี่ยแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเก็บเล็กผสมน้อยกว่าจะได้ค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเก็บเล็กผสมน้อย ยิ่งเราทำบ้านด้วย เงินก็ไม่ได้งอกเงยเนาะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาต่อทุนหรือว่าทำการค้าขาย เรามาทำบ้านนะคะ ก็ทำเท่าที่มี มีเท่าที่ทำแบบนี้แหละค่ะ มีเท่าไหร่ก็ทำแค่นั้นนะคะ แล้วก็หาเอาใหม่นะคะ ได้มาก็ทำไปแค่นี้เองค่ะนะคะ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ นะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ สู้ๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจากช่องฟ้าสางที่สังขะชาแนลนะคะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ คลิปนี้ฟ้าสางก็คงจะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ